สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับกลับมาพบกับ TJ Review Gaming กับรีวิว gunpla ตัวถัดไป แน่นอนว่าใครที่ได้ดูคลิปสั้นๆนะ ในทาง YouTube ก็รู้แล้วเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรนะคราวนี้จะเป็นตัวสินค้าออกใหม่สำหรับเดือนนี้เลยนะนั่นก็คือ Full Mechanic Forbidden Gundam จากซีรีส์ Gundam Seed นั่นเองนะฮะ Gundam Seed หรือ Seed เนี่ยแหละอืมนะกล่องถือว่าใหญ่มากถึงขนาดต้องถือกล้องออกมานะฮะพร้อมกับมีโรดีเน่ด้านขวามือนะโอเค ก็คือถือเป็นตัวที่สามก็คือครบแก๊งกลุ่มไอของทางอ่าสหพันธ์เหรอ ไม่ไม่รู้ว่าอ่าจำจำไม่ได้ละว่ากลุ่มทหารของฝั่งที่เป็นมนุษย์เนี่ย ของในซีรีส์เนี่ยคือกลุ่มอะไรผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะเอาไปว่าก็คืออันนี้คือครบทีมแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ซื้อตัวคารามิตี้ซึ่งตอนนี้คารามิตี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีมี restock เมื่อไหร่นะในไทยนะโอเค เดี๋ยวมาดูจำนวนแผงกันดีกว่า เพราะค่อนข้างที่จะเยอะมาก กว่าจะตัดเส้นจบเนี่ย อืม โอเค อันนี้หน้ากล่องเนาะหน้ากล่องก่อนเลย หน้ากล่องถือว่าสวยมากนะฮะ ต่อมาก็ด้านข้างนะครับผม โอ้ด้านข้าง กว้างใช่ย่อยนะฮะนะท่า action เนาะ อาวุธหลักก็คือมีเคียว แล้วก็มีเหมือนเป็น beam เลเซอร์อันใหญ่ตรงปากเนาะในตอนที่เป็นเหมือนคล้ายๆ mobile arm นะฮะ แล้วก็จะมีแบบปืนเหมือนเดียวกันนะ พร้อมกับโล่ที่สามารถสะท้อนแสงพวก beam ได้ด้วยนะครับผม โอเค มาทางอีกฝั่งกันบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งเนาะ นี่แน่นอนว่าเห็นว่าไอ้ตรงหัวไหล่สามารถขยายออกด้านข้างได้เยอะเยอะด้วยนะสำหรับจัดท่า action เวลาแบบใช้อาวุธเคียวนะฮะนะก็จะประมาณนี้เลยนะก็ส่วนข้อมือก็แบบขยับได้นะเยอะขึ้นทำให้เพื่อที่จะจัดท่า pose ได้ดีขึ้นประมาณนั้นนะรายละเอียดนี่ยืนท่าเฉยๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นจำนวนแผงกันบ้างนะครับนะจำนวนแผงเยอะแบบหนึ่งนะฮะโอเคอ่าแน่นอนว่าจะต้องมีคู่มือมาก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงผมคู่มือผมเขียนตำแหน่งนิดหนึ่งอ่ะโอเคนะคู่มือเนาะของ Forbidden นะครับโอ้ยถือถือยึดเอาแป๊บหนึ่งนะฮะประมาณนี้เลยนะ ส่วนจำนวนแผงนะครับก็จะตามนี้อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ๋ออันนี้เป็น double นะฮะเป็นสิบสามนะฮะสิบสี่ สิบห้ามีทั้งหมดสิบห้าแผงด้วยกันนะ อืมจะมีแผงซ้ำแค่แผงเดียวเท่านั้นก็คือแผงอ่าตัว S เนาะจะมีสองแผง มีทั้งหมดสิบห้าแผง แล้วก็มีสติกเกอร์นะสติกเกอร์สองอันนะฮะ โอเคมานับจำนวนแผงกันดีกว่านะครับ แผงแรกกันก่อนเลยนะครับผมสีดำนะ น่าจะแผงอันนี้น่าจะส่วนขาเลยนะครับขากระเท้านะครับผม นะ แผงแรกผ่านไป แผงที่สองกันบ้างนะฮะ นะ อันนี้ก็แผงขายข้างนึงแต่ว่าอาจจะมีจุดแตกต่างอยู่ที่ตรงนี้อันนี้จะเป็นส่วนของลำตัวอ่าตัวไอพ่นเนาะอืมแผงที่สองนะครับก็จะประมาณนี้เลยแผงที่สอง แผงที่สามนะครับอ่าสีเทาแล้วกันอันนี้ double นะฮะแผงที่สาม อืมค่อนข้างที่อันนี้แผงที่สามนะเดี๋ยวผมนี่ดีกว่าโอเคจะได้แบบเห็นแผงได้ชัดขึ้น นะครับแผงที่สาม แน่นอนว่าแผงที่สี่ก็ซ้ำอ่ะ double เลยแล้วกัน นะเป็นแผงซ้ำนะครับแผงที่สี่ แผงที่ห้านะครับผมสีเขียว อันนี้ส่วนของข้างล่างนี้จะมีซ้ำอีกอันหนึ่งนะฮะ แผงที่ห้า แผงที่หก อ่า นี่เลยอันนี้จะเป็นส่วนของโครงในไอตัวที่ส่วนตอนที่เปลี่ยนเป็น Mobile Arm นะฮะแผงที่หก แผงที่เจ็ดนะครับอ่าอันนี้เริ่มเป็นสีลำตัวละแผงที่เจ็ด นะสีเมนของ Forbidden Gundam แผงที่แปดนะฮะ อ่า โอ้นี่กัน แปด นะโลใหญ่มากโลเท่าฝ่ามือ นะครับ แผงที่แปดแล้ว แผงที่เก้านะครับผมนะ แผงที่สิบ แผงที่สิบเอ็ดนะอันนี้จะเป็นแผงซ้ำกับเมื่อกี้อ่ะเนาะ แผงที่สิบสอง แผงที่สิบสาม สิบสี่ แล้วก็สุดท้ายสิบห้าจะเป็นแผงเล็กนะฮะ แผงใสเลยนะ แล้วก็สติกเกอร์นะอันนี้จะเป็นอ่า มาร์คชิลนะครับผม นะ ก็สติกเกอร์อันนึงแล้วก็ อันนี้เหมือนเป็นเชือกนะฮะ ติดกับตัวโล่กับตัวของหุ่นนะ โอเคต่อไปมาดูกันว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยรายละเอียดข้อต่อของตัว Forbidden Full Mechanic Forbidden เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบอ่า Full Mechanic Forbidden Gundam เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็รายละเอียดก็จะประมาณนี้เลยนะสีค่อนข้างจะดูดีอยู่ระดับหนึ่งเนาะอืมเมื่อเทียบกับในกล้องรู้สึกในกล้องจะดูสวยนิดนึงนะของจริงก็คือสีก็ ก็ตรงเขียวนี่เนาะเขียวอ่อนๆกับเขียวเข้มนะส่วนใหญ่จะเป็นสีออกแนวสีเขียวเลยนะเขียวจ๋าเลยนะครับโอเคมาดูรายละเอียดหุ่นกันดีกว่าเนาะอันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ด้านหลัง อ่าเดี๋ยวนะอาจจะเห็นไม่เต็มเนาะ ค่อนข้างจะวางวางยากนิดนึงเพราะว่ามันอ่า backpack ของมันค่อนข้างที่จะหนักนะครับ นะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวนะฮะ ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งเนาะ โอเคแล้วกลับมาข้างหน้าอีกครั้งนะครับ คือรายละเอียดถือว่าแบบใช้ได้เลยในสไตล์ Full Mechanic นะครับนะรายละเอียดของมัน นะแล้วก็จะเห็นได้ว่าตรงสายสีดำๆเนี่ยเอเดี๋ยวนะ เห็นไหมครับสายสีดำๆตรงเนี้ยคือจะเป็นแบบอ่าเหมือนกับนึกถึงให้นึกถึงเชือกรองเท้าด้วยกันนะประมาณแบบวัสดุทำมาจากแบบนั้นเลยนะเป็นแบบ ผ้าสายแบบผ้าอืม โอเคเดี๋ยวจะไปจะเป็นการดูข้อต่อเนาะว่าจุดขยับของ Forbidden เป็นยังไงกันบ้างก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขอเอา backpack ออกก่อน นะ เพราะมันจะเกะกะนิดนึง ทึบโอเคค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะ backpack แล้วก็เดี๋ยวถอดอาวุธออกหน่อยแล้วกันเอามือเอามือออกเลยแล้วกันเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะรายละเอียดของตอนที่แบบมันยังไม่ใส่ backpack นะครับจะประมาณนี้ นะต่อมาก็จุดขยับเนาะอันดับแรกเลยหัวก่อนๆเลยนะครับ หัว หมุนได้ สามร้อยหกสิบองศาแน่นอนไม่ติดอะไรเลยนะครับนะ ส่วนของแขนนะหัวไหล่ ก็ อ๋อลืม นอกจากหมุนแล้วก็ต้องก้มใช่ไหมก้มก็ได้ประมาณนี้นะครับ เงยหน้าขึ้นได้ประมาณนี้นะฮะสุดได้ประมาณนี้ ต่อมาก็แขนเลยนะ แขนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา นะทั้งสองข้างเลย นะ แล้วก็สามารถที่จะยืดด้านข้างได้สำหรับ action นะฮะ เพื่อจะจัดท่า pose นะท่าฟันอย่างนี้เนาะแน่นอนว่าตรงนี้เองก็หมุนได้เหมือนกันนะ แต่ว่าคือไม่แน่ใจว่า อาจจะเพราะความไม่ balance ของที่เขาทำผลิตมาเนาะของ bandai เอที่ bandai ผลิตมา ก็เลยแบบอีกข้างหนึ่งดึงออกได้อีกข้างหนึ่ง อ่ะนะดึงยากนิดนึงมันค่อนข้างที่จะแน่น ต้องถอดออกมาแล้วก็ดึง นะ ประมาณนี้นะ โอเค ต่อมาอ่ะการยกแขนด้านข้างนะครับ ด้านข้าง อ่ะสุดได้ประมาณนี้นะครับ นะ ต่อมางอแขนไปข้างหน้าเนาะ มันจะเป็นสองทบนะอันนี้หนึ่งแล้วก็สอง อ่ะงอจุดที่หนึ่งปุ๊บก็จะประมาณนี้ จุดที่สองอ่ะสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับ นะ แล้วก็แน่นอนว่าตรงข้ออ่าตรงข้อมือบริเวณตรงนี้นะ ข้อมือบริเวณตรงเนี้ย คือสามารถที่จะ อ่ะ งอแบบนี้ได้นะเห็นไหมครับงอขึ้น นะงอลง นะเพื่อเพิ่มจุดขยับในการจัดท่า pose ท่าฟันใช้อาวุธเขียวนี่นะฮะ แล้วก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดของตรงส่วนแขนเนี่ยจะเป็นอาวุธด้วยเนาะ ส่วนข้อมือก็หมุนได้ปกติเลยนะครับนะ แล้วก็นิ้วโป้งขยับได้นะครับนะ ต่อมาเอวกันบ้างเอวสามารถอ่ะยืดขึ้นมาได้นะฮะยืดขึ้นเพื่อจะจัดท่า pose ได้นิดนึงนะ เพื่อจะงอให้ได้มากขึ้นถ้าปกติ ถ้าปกติเลยก็คืององอไม่ได้แน่นอนนะงอไม่ได้งอขึ้นงอลงไม่ได้แต่ พอเรายืดปุ๊บนะ action การ โค้งตัวลง งอตัวขึ้น ก็จะทำได้มากขึ้น แล้วก็อีกจุดหนึ่ง จุดขยับตรงนี้อ่า อันนี้จะเลื่อนเลื่อนเลื่อนนิดนึงเห็นไหมครับพอจะเห็นออกไหมเดี๋ยวนะ อ่าโปรดสังเกตนะฮะตรงตรงบริเวณตรงเป้าตรงนี้นะ มันยืดได้ ปึ๊บมันเหมือนเป็นปลดล็อกพอทำแบบนี้ปุ๊บ นะข้างหลัง มันจะยืดไปข้างหน้าได้อีก คือมันเหมือนมันเพิ่มขอบเขต การยืดไปอีกนะฮะ เดี๋ยวนะมันไม่ยืด อ่ายืดได้นิดนึงนะอาจจะสังเกตยากนิดนึงต้องลองซื้อแล้วก็ประกอบดูมันถึงจะเห็นชัดนะฮะ คือมันยืดได้นิดนึงนะ ก็จะประมาณนี้ส่วนของอ่าการขยับเอวเนาะจุดข้อต่อเอวอ๋อแล้วก็หมุนเนาะ หมุนได้สามร้อยหกสิบองศาถ้าเกิดไม่ติด backpack ขากันบ้างนะครับ นะ อ๋อแล้วก็โยกซ้ายโยกขวานี่ได้นิดหนึ่งนะฮะ ซ้ายโยกขวาได้นิดนึงนะขาบ้างละคราวนี้ขาละ ด้านข้างนะครับปึ๊บนะเดี๋ยวนะยกแขนขึ้นลองขึ้นสูงสุด อ่ะ ได้ประมาณนี้นะครับ ยกมาข้างหน้า สุดได้ประมาณนี้นะ โอเค การงอขา ทบที่หนึ่ง อ่ะทบที่สองแต่มันค่อนข้างที่จะติดกับตัวพ่นข้างหลังก็เลยแบบอาจจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ นะ แล้วก็มันสามารถที่จะเลื่อนจุดอ่ามันจะเลื่อนยังไงเนี่ยคือเลื่อนเลื่อนขาสไลด์ลงมาได้นะครับถ้าถ้าดูดีๆเนาะ สังเกตนะฮะ สังเกตตรงนี้นะจุดนี้นะ มันจะสไลด์ลงมาได้นะเห็นไหมครับ ไว้สำหรับจัดท่าแบบตอนลอยเนาะ คือปกติก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับ นะ ต่อมาส่วนของไอจุด R ไอพ่นกันบ้างนะตรงข้างหลังตรงนี้ นะขยับแบบนี้ได้นะ งอลง นะครับนะเลื่อนขึ้น โอเค ไอตรงนี้ไอพ่นตรงนี้ก็หมุนได้เหมือนกันนะครับอ่าไม่ใช่หมุนนี่คือขยับได้เหมือนกันนะครับ นะต่อมาเท้านะครับเท้า ลงสุดได้ขนาดนี้เลยนะปลายเท้า พอขึ้นปุ๊บสุดได้ก็คือกลับมาเป็นปกติ นะ ด้านอ่าหันงอไปซ้ายขวาได้อยู่นะ ฝึก ฝึกอ่า ดันเท้าขึ้นดันเท้าลง นะ ก็จะจุดขยับก็จะประมาณนี้ นะก็จะประมาณนี้เลยนะจุดขยับต่อมาในส่วนของ backpack กันบ้างนะครับ จุดขยับของ backpack นะ นะจุดขยับก็ มีไม่กี่จุดเนาะก็คืออย่างเช่นปืนเรียวกันอันนี้เนาะขยับได้ขึ้น นะสไลด์ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อืม หรือว่างอขึ้นมาอย่างนี้นะงอลงอย่างนี้ นะ แล้วก็ตรงนี้มันสามารถขยับได้ด้วยนะหมุนได้ แต่ต้องหมุนถูกตำแหน่งนะฮะไม่งั้นมันจะหลุดออกมานะ เป็นสามจุดอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวนะ ค่อนข้างจะยากนิดนึง โอเคแน่นอยู่แน่นอยู่ นะ บางชิ้นก็แน่นบางชิ้นก็ไม่แน่นนะประมาณนี้ ส่วนของโล่ก็กลางสุดนะ กลางสุดได้ประมาณนี้นะ กลางสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับ จะเห็นไหมนะเดี๋ยวนะมันภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะฮะ ก็สุดได้ประมาณนี้ เนาะ แล้วก็หมุนได้แน่นอน สามร้อยหกสิบองศาแล้วแต่แต่ก็คือตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะเกะกะนิดนึงตัวสาย นะครับ จุดขยับก็ถือว่าละเอียดอยู่แต่ว่า คือต้องจุดขยับดีๆหน่อยนะฮะเพราะว่ามันมันเหมือนกับว่ามันไม่ได้แบบขยับได้อิสระได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันคือมันมันจะบางจุดที่ว่ามันหมุนไปไม่ได้ก็มีนะก็ระวังกันหน่อยนะครับ ไอพ่นนะไอพ่นขยับได้นะ จึบจึบจึบ จุดขยับของ backpack ก็จะประมาณนี้ นะครับ อันต่อมาก็มาเป็นอาวุธกันบ้างนะครับนะพึ่มอาวุธของ Forbidden ก็คือเคียวนี่เองนะ จุดขยับของมันก็นี่ นี่เลยนะสามารถกางแล้วก็หุบได้นะครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นปลายแหลม แต่ก็ไม่ได้แหลมคมอะไรมากเราสามารถที่จะเอาไปขัดให้มันแหลมขึ้นได้นะครับตรงข้างล่างก็มี นะก็จะประมาณนี้เลยส่วนเวลาล็อกเวลาถืออาวุธเนี่ยก็คือมันจะเป็นเห็นไหมครับมันจะมีเป็นเส้นๆถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยนะสังเกตดีๆมันจะเป็นเส้นๆแบบนี้ใช่ไหมฮะก็คือเราต้องเอามือเนี่ย เข้าล็อก อ่าอย่างเช่นอ่ะอันนี้เลยแล้วกันไหนๆไหนๆมือนี้มือสำหรับถืออาวุธนะครับ ก็คือวิธีใช้วิธีใส่นะ จะเห็นได้ว่าตรงดูตรงมือนะฮะจะเห็นได้ว่าจะมีช่องเสียบอยู่ใช่ไหมครับก็คือเราจะเสียบกับไอตัวเสียบเนี่ย เสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็ค่อยเอามือใส่นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะสำหรับอาวุธ อ่า อ่าสำหรับส่วนของเคียวเนาะแล้วก็อาวุธที่ตอนแรกที่ให้ดูไปตรงแขนนี่เนาะอืมไปเป็นปืนกล แล้วก็เรียวกันตรงแบ็คแพ็คนะครับนะ อันนี้นะฮะ ต่อมามือกันบ้างนะครับมืออันนี้ก็ อ่ามันจะมีท่าจับอยู่แค่ อ่าสองคู่ไม่มีแบนะฮะไม่มีแบมือหรือกำมือแบบปิดมิดไม่มีนะฮะก็คือจะมีถืออาวุธนะอย่างที่เห็นนี่เลยแบบถืออาวุธนะครับ ใส่เข้าไปนิดนึง มืออีกข้างหนึ่งก็มืออีกข้างหนึ่งของตัวหุ่นอันนี้ก็แบบถืออาวุธเหมือนกันนะฮะ นะก็จะประมาณนี้เลย ส่วนมือแบบอ่ามือปกติเนาะที่ให้มา จะเป็นมือแบบไม่ใช่ถือจะว่าไงเดี๋ยวคือมันก็จะถืออาวุธแต่มันก็ไม่ได้ถืออาวุธสำหรับ Forbidden Gundam นะครับ ก็คือเป็นแบบมันก็ไม่ได้กำหลวมๆประมาณนั้นนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับอุ้ยขอโทษนะ นะก็จะประมาณนี้เลยกำหลวมๆอันนี้ก็จะมีสองข้างเหมือนกัน นะ ก็คือเวลาเปลี่ยนก็ต้องถอดหน่อย เอาล่ะ ต่อไปก็เป็นจุดขายของ Forbidden Gundam ก็คือเปลี่ยนเป็น Mobile Arm นั่นเองนะครับ อ่า ผมขอจับตัวหุ่นไว้เพราะว่ามัน backpack มันหนักมากนะครับ โอเค ก็ขั้นตอนก็ไม่ยากนะฮะ อันดับแรกเลยกางแขนก่อน เอ้ย ไม่ใช่กางโล่นะ เอากางยืดโล่ออกไปนะฮะ เพื่อที่จะทำให้การจัดท่านั้น อ่า การเปลี่ยนร่างนั้นง่ายขึ้นนะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ อันดับแรกสองข้างเลย อันนี้เอาตามคู่มือเนาะ เอาตามคู่มือเลยเพื่อให้ได้ชัด กันแบบว่าเปลี่ยนผิดแล้วไปทำชิ้นส่วนหักอะไรทำนองนี้นะ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ต่อมา อาวุธอันนี้ก็จะเลื่อนนะ สักครู่นะฮะ เอ๊ะ นั่นเหมือนจะเลื่อนผิดป่ะนะ อะไรนะฮะ มันจะเลื่อนเข้ามา แต่ว่ามันติดแขน เอ๊ะ ทำไมมันติดล่ะ เพื่อที่จะหมุน หมุนเนาะ เพื่อให้หมุนแบบนี้ได้นะ อ่ะ ทำไงก็ได้ ขอให้หมุนขึ้นไปนะ ขอให้หมุนขึ้นไปได้ก็พอ นะ ดันแขนนิดนึง โอเค ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวมองไม่เห็นเนาะ โอเคครับ ขอโทษนะฮะ อ่ะ โอเค เสร็จปุ๊บ อันต่อมาเลย โล่หมุนหน่อย โล่หมุนนิด หมุนทั้งสองข้างนะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการเอาดัน อ่า ยังไงเดี๋ยว คือจะดันลงใช่ไหม เราเอาคอลงอย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เราจะทำการ เราลงไปนะฮะ จึ๊บ โดยที่ไอชิ้นส่วนตรง ตรงที่ข้างๆแขนเนี่ย มันจะเลื่อน มันจะเลื่อนขึ้น มันจะเลื่อนลงมา แล้วก็พร้อมกับหัวมันจะเลื่อนลงไปด้วยอัตโนมัติ เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหมครับ มันจะเลื่อนโดยอัตโนมัติ แต่ก็มันกลัวกลัวเขาหักอยู่นะ คือมันจะ มันจะฟุบลงไปหัว ตรง ตรงบริเวณตรงคอของหัวเนี่ย แต่เลื่อนลงไปโดยอัตโนมัติก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ในที่สุดก็เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็แล้วก็เก็บ เก็บนิดนึงเนาะ อาจจะเก็บนิดนึงเพื่อที่จะแบบให้มันดูดีหน่อย ไม่ใช่กลางจ๋าแบบนี้ <laughs> นะ โอเค โอ้ย ถือว่าง่ายกว่า Raider Gundam นะ Raider ค่อนข้างจะขั้นตอนจะเยอะมาก แต่ว่าของ Forbidden จะมีแค่นิดหน่อยนะ โอเค ขยับอาวุธนิดนิด แล้วก็ไปปรับโล่นิดหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดนะ แค่นี้ก็สามารถยืนได้แล้วนะยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเองนะก็จะประมาณนี้ นะรายละเอียดแต่ดูหมุนรอบๆตัวนะฮะรายละเอียดของมันจะประมาณนี้ประมาณไหนนะ โอเค ก็แบบประมาณนี้นะครับนะ เอาละเริ่มด้วยท่าแรกก่อนเลยก็จะประมาณนี้นะในร่าง Mobile Arm นะฮะ โอเค ค่อนข้างค่อนข้างที่จะจัดยากนิดนึงนะสำหรับตอนที่มันเปลี่ยนร่างเป็น Mobile Arm เนาะเพราะว่านึกเพราะว่ามันเหมือนกับว่า ถ้าอ่าในโหมดเนี้ยคือการจัดท่ามันค่อนข้างที่จะจำกัดนะอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ นะครับ นะ ส่วนโล่นี่ก็ใหญ่มากนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยรายละเอียด นะ Mobile Arm เอาละท่าที่สองกันบ้างท่าฟันนะฮะเคียวเนาะตอนแรกกะจะเอนให้มันเป็นทางซ้ายมือสักนิดนึงแต่ว่าขาตั้งมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมมีขาตั้งแนะนำก็บอกกันได้นะฮะว่าขาตั้งแบบไหนจัด action ดีกว่าประมาณนั้นนะฮะ นะ ประมาณนี้เลยนะครับผม มุมสวยนะเนี่ย แล้วก็จบด้วยท่ายืนท่าแรกเลยนะฮะยืนปกติ แค่ยืนปกติก็เท่แล้วนะไม่ต้องจัดท่าอะไรก็ดูดีแล้วนะหล่อได้ขนาดนี้เลยนะฮะโอเค นะผมก็หุบอาวุธแบบนี้เลย นะครับ โอเคสำหรับการรีวิว Full Mechanic อ่ากับ Forbidden Gundam ก็ขอตัดจบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครชอบรีวิวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับการให้คะแนนหุ่นตัวนี้นะฮะ อืมมันก็เท่ตรงเคียวอยู่นะแต่ก็แบบ แค่ว่ามัน นะการขยับของโล่มันไม่ค่อยอิสระเท่าไหร่ผมให้เต็มให้เก้าแล้วกันเก้าเต็มสิบนะก็แค่ตรงโล่มันขยับได้ไม่ค่อย ฟรีเท่าไหร่นะ อืมมันค่อนข้างจะจำกัดนิดนึงสำหรับการจัดท่าส่วนของโล่ นะครับแล้วก็ Mobile Arm ในเวอร์ชันแบบ Mobile Arm ก็ออกจากนั่นนิดนึง ก็จะท่ามันหานึกท่าไม่นึกท่าไม่ค่อยออกอะว่าง่ายว่าง่ายๆนะฮะ โอเคก็อย่าลืมติดตามรีวิวคลิปถัดไปด้วยนะครับ